น้ำตามไป
วันที่ 4 สิงหาคม 2564 ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำลาดกระทิง ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้ร่วมกับกลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 จากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอยใต้ร่มพระบารมี ที่วัดป่าอ่างน้ำเย็น ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งศูนย์พักคอยแห่งนี้มีจำนวนทั้งหมด 60 เตียง พร้อมห้องปฏิบัติการของแพทย์พยาบาล ในการให้การรักษาผู้ป่วย ด้วยระบบเทเลคอม สามารถสื่อสารกับผู้ป่วยได้ตลอดเวลาอีกด้วย